สวัสดีครับคลิปนี้เราอยู่กับ ทีมงานณรงค์ทรัพย์เจริญครับ เปิดบ่อใหม่ครับ ตั้งแต่เปิดบ่อนี้ยังไม่ได้เข้ามาถ่ายเลย บ่อใหม่ประมาณหนึ่งไร่ครับ โอ้ ขับโดยเสียเจมครับ โอ้บุกี้ใหม่นี่ใหญ่เนาะ โอ้โห อากาศเย็นๆครับวันนี้ เอาเต็มเรียบร้อย ไป โอ้งานเที่ยวงานเที่ยว บอก็ยังไม่ชันครับ ชั้นชั้นแรกยังขุดไม่หมด ก็ประมาณพรุ่งนี้น่าจะได้ลงชั้นสองครับ วันนี้รถน้อยครับ น่าจะวิ่งอยู่สี่คันนะวันนี้เนี่ย ไม่รู้ทีมงานหายไปไหนหมดเนาะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราชม เสียเน่งครับ เสียเน่ง รถแต่งรถแต่ง เออบางฝุ่นยังโหดเลย ทีมงานหายหมดเลยครับ รถวิ่งน้อยมากเลย ยาวไปยาวไป ยาวไป เอ้ย วิ่งไม่ค่อยไกลนะ จากบ่อไปที่เทก็ ประมาณกิโลหนึ่ง บุงกีตัวนี้ใหญ่กว่าอันเดิมนะ ตัวนี้ความกว้างเมตรหนึ่งเลย ใส่งานเที่ยวก็ราวๆห้าตักน่าจะพอดีครับ ใส่เยอะแท้ โอ้ เต็มเรียบร้อยครับ เอาลุยครับ สุนทรการช่าง ทางก็อยู่ตัวแล้วครับ ไม่ค่อยหนืดเท่าไหร่ครับ น้ำออกยัง โอ้ออกแล้วตัวนี้ โอ้น้ำออกแล้วเฮ้ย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  อู้อู้อู้ โอ้ หนืดหนืดหน่อยครับ อันนี้ก็น่าจะลงได้อีกนะ ลงชั้นนี้เสร็จก็ลงไปอีกชั้นหนึ่ง น่าจะได้อยู่ครับ แต่น้ำออกแล้ว เป็นมุงกีมาร์คมาร์คทีนะตัวนี้มาร์คทีสองร้อยครับ อู้ อู้ แตรไคโมนี่ดังดีแท้ โอ้คันม่วงหายนะวันนี้นี่ เฮ้ยโอ้ ดินกรวดครับ ฮะเท่าแก โอ้ โอ้โห อันนี้ใกล้พอยังครับ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกว่าชอบ ชอบดูใกล้บุ้งกีตอนตัก อันนี้ใกล้พอยังครับ <laughs> จัดให้เลย โอ้โห โอ้ฟันนี่เข้าดีเนาะ โอ้ในนากะ ใส่น้อยเนี่ย ยาวมา ในนากะครับ มาชมรอบสอง โอ้คันม่วงมาแล้วคันม่วงมาแล้วโอ้โห มาจากร้านยางนะคันนี้ขวัญใจร้านยาง พอแล้ว ใส่อีกตักหนึ่ง อีกตักหนึ่ง ตักตักหนึ่งแต่อย่าใส่เต็มอ่ะครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งพอพอพอ มันจะดูไม่น่าเกลียดนะ <laughs> ใส่ให้แบบ พอดูได้อ่ะ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องว่าได้ครับ ประมาณนี้พอดีนะ งานเที่ยวครับ เที่ยวละ สี่ร้อยแปดสิบถึงห้าร้อยครับ เราต้องใส่ให้ สวยๆพอดูได้ครับ โอ้ม่วงซื่นมาแล้วครับ ขวัญใจร้านยางครับ ยางแตกบ่อยเหลือเกิน ไม่แตกก็เหยียบน็อตอ่ะคันนี้ <laughs> โอ้โห พอ ถ่ายระเบิดป่ะ อะไร ยางยาง โอ้ ยางออกก่อน โอ้ นู่นดำดำทิ้งนั่นบนเลย เออ ลืมยางได้ไง <laughs> รีแมปมาเสียงเปลี่ยนเลยนะ อีกอีก เต็มเรียบร้อย ไป เสียงเปลี่ยนเลย ชมต่อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ